ครับสวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลเรียกว่า เอ่อ พานะครับมีเจตนาจะพาแฟนๆมาชมกล้วยไม้ตัวหนึ่งครับ เห็นพี่เขาบอกว่า ออกดอกบานสะพรั่งสวยๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นไม้หอมซะด้วยนะครับ ก็อดไม่ได้ครับที่จะมายนโฉมความงามแล้วก็พาความ งามเหล่านี้มาสู่แฟนๆช่องมิสเตอร์ชลถือว่าเป็นการพามา เที่ยวกันนะครับก็ บางครั้งเนี่ย ขอสบายๆบ้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหงานหนักเหลือเกินนะครับแต่พอได้มาอยู่กับกล้วยไม้นะครับสวยๆ ก็ถือว่า มีความสุขนะครับก็อยากให้แฟนๆทุกท่านมีความสุข ไปด้วยกันนะครับวันนี้ไปชมกล้วยไม้สวยๆกัน เดี๋ยวค่อยบอกครับว่าเป็น กล้วยไม้อะไรนะครับน่าสนใจครับตัวนี้ ครับก็เดินทางมาถึงสวนคุณหมอสุชาตินะครับก็พบกับเจ้าต้นนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับโอ้โห เป็น ลูกผสมนะครับสายเลือดกุหลาบเหลืองโคราชนะครับ กับเจ้า ตัวที่เป็นสุดยอดฮิตนะที่มิตรชลเคย ทำคลิปนะประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆได้รับชมกันนะครับ ก็คือ กับ Bangkok Sunset นะครับ ก็ถือว่า เอาไปผสมกับอะไรก็ตามที่มิตรชลบอกเลยครับว่ามัน ออกมานี่สีสันจี๊ดจ๊าดได้ใจ ตัวนี้ก็เป็น เขาเอามาปลูกไว้นะครับ เป็นพุ่มเป็นกอตอใหญ่ๆนะครับมูลค่าต่อตอนตรงนี้นะครับ ถามแล้ว ยั่วน้ำลายมากๆนะ ก็ ตอหนึ่งนี่ครับต้องมีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน อัพนะครับเพราะว่า ไอ้สวยไม่ว่าครับ ดันหอมขึ้นมาอีกโอ้โหมันหอมจริงๆหอมฟุ้งเลยแหละครับ ชื่อเขาก็คือเจ้า Bangkok Star ครับก็คือ ตอนที่เขาออกดอกใหม่ๆนะต้นนี้นะ ดูยังไงก็ไม่สวยนะครับมิตรชลก็ไปปลูกไปเลี้ยงไว้ตอนมันออกมาใหม่ๆนี่ไม่อยากจะ เรียกว่า ไม่อยากจะเดินเฉียดเลยแม้สีสันมันไม่ได้ใจ แต่พอเขาตั้งตัวได้นะครับเข้าสัปดาห์ที่สองนะหลังจากแทงช่อสัปดาห์ที่สามนะพอบานเต็มที่แม้มันให้สีสันจี๊ดจ๊าดนะครับก็เป็นสายเลือดตระกูลกุหลาบนะ ก็ที่ไปที่มาก็ สรุปง่ายๆครับ Bangkok Star เนี่ยเกิดจากการที่นำเอา Bangkok Sunset นะมาผสมกับกุหลาบเหลืองโคราชนะครับถ้าดูดอกผิวๆเผินๆในสีสันเขาก็จะไปทางกุหลาบเหลืองโคราชแหละครับ ก็สวนของคุณหมอสุชาตินะครับเขาก็เล่นไม้แนวนี้แหละครับ เรียกว่าทำเกาะตอไว้นี่มหาศาลแหละครับตอใหญ่ๆแบบเนี้ยตอหนึ่งบางทีนี่ สิบต้นยี่สิบต้นมีหมด ปลูกเลี้ยงเอาไว้บางตอมูลค่าราคาซื้อขายนี่ถามนี่แตะไม่ลงนะครับแต่ว่าสำหรับคนรักกล้วยไม้นะตอนนี้นะฮะจัดไปนี่ประมาณ เจ็ดแปดพันถึงหมื่นแหละครับตอนนี้ โอ้โหมันสวยงามมากๆนะครับ ก็ถือว่า สีสันดูครับโอ้โหจะพูดเรื่องอื่นนะพอมาเจอสีของดอกตัวนี้นะ สีมันจี๊ดเข้าไปใน กระดองใจเลยนะครับสุดยอดครับ ก็ต้องมาชมเองนะครับหรือว่า จะซื้อหาไปปลูกเลี้ยงจริงๆแล้วกล้วยไม้ตระกูลนี้นะครับเป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายมากนะครับ เอ่อแล้วก็ที่สำคัญเป็นกล้วยไม้ที่โตไวนะครับเลี้ยงง่ายโตไวออกดอกเก่งนะเดี๋ยวครบสูตรแหละนะครับก้านช่อของเขาเนี่ยเจ้าเบอร์นี้เนี่ยฮะก็อาจจะยาวหน่อย นะครับออกมาใหม่ๆนี่นึกในใจเอ๊ะดอกมันร่วงหมดหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่เต็มที่ออกดอกพร้อมๆกันเป็นพุ่มเป็นกอนะ อยากจะบอกเลยว่า มันสวยสะใจสุดยอดเลยนะครับเนี่ยนี่กอหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของเขานะครับเจ้า Bangkok Star นะครับมิสเตอร์ชลก็เคยทำคลิปประชาสัมพันธ์ไปนะครับ มีสีออกสีออกส้มๆแดงนะครับซึ่งล็อตนั้นน่ะเขาออกดอกไปก่อนหน้านี้แล้วหมดไปชุดหนึ่งแล้ว เอ่อเนื่องจากไม้คู่ผสมเนี่ยเอ่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรียกว่าผ่านสายเลือดมาบางตัวเนี่ยเขาก็ออกเป็นลักษณะเหมือนกับ สีที่แตกต่างนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับอันนี้ก็เกิดจากการที่นำเอาต้นที่ สวยๆต้นที่ดีๆมีคุณลักษณะที่โดดเด่นนะครับไปปั่นตานะครับแล้วก็เอามาขยายจำนวนต้นนะมาปลูกเลี้ยงเป็นเชิงธุรกิจนะก็นำมาเกาะตอเอาไว้นะครับ เอ่อมิสเตอร์ชลแอบไปดู ในสวนนะครับก็พบว่า เขาเล่นแนวนี้เนี่ยโอ้โหแบบเยอะมากๆนะครับทำไว้เยอะจริงๆ ก็มิสเตอร์ชลก็เป็นอีกคนครับที่หลงไหลไม้ตระกูลพวกนี้มาก สำหรับคนที่ชอบไม้หอมนะครับอันนี้มิสเตอร์ชลเน้นเลย เอ่อไอตัวนี้ หอมนะครับแต่จะหอมสู้ไอตัวสีออกส้มๆแดงไม่ได้ตัวนั้นโอ้โหหอมรุนแรงหอมสะหอมจนไม่รู้จัก หอมจนเกือบจะเหม็นนะมั้งหรือเปล่าไม่รู้นะหอมจนฉุนเออไม่ใช่เหม็นนะหอมจนฉุนเลยนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็หอมเหมือนกันแต่เรียกว่าหอมน้อยกว่าแต่ในความหอมน้อยกว่ามิสเตอร์ชลไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันก็หอม เดินผ่านไปนี่เหลียวหลังอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ถือว่าพามาให้แฟนๆได้รับชมเป็นเรียกว่าหาโอกาสที่จะได้เข้ามาชมกล้วยไม้สวยๆนะ ของสวนที่เอ่อเรียกว่ามีชื่อเสียงแบบนี้เนี่ย การที่คนเขาจะให้มา ชมไม้ได้ในสวนเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่า เอ่อขออนุญาตกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยครับ พยายามจะเข้าไปเดินในสวนเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ให้เข้าหรอกครับเพราะถือว่าบางครั้งเป็นเขตที่ หวงห้ามอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่ง วันนี้ก็เป็นอีกสวนนึงครับสวนของคุณหมอสุชาติ หากท่านใดนะครับ เอ่ออยากจะมาเป็นเรียกว่าลูกค้านะหรืออยากจะซื้อไม้ของสวนคุณหมอสุชาติก็ มาได้นะครับไม่ไกลนะครับอยู่แถวแถว ตรงนี้เขาเรียกเอ่อ เอ่อวัดศรีมหาโพธิ์นะหรือบางคนในพื้นที่เขาวัดศรีมหาโพธิ์นะประมาณนี้นะครับปัจจุบันการเดินทาง ไปมาก็สะดวกนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกแนวหนึ่งครับสำหรับสวนกล้วยไม้เนี่ย ก็อันนี้เขาจะเล่นแนวไม้ป่า ธรรมชาตินะถึงแม้จะเป็นไม้ลูกผสมไฮบริดนะแต่ก็เป็นสายเลือดป่าต่อป่ามาผสมกันนะครับ ก็ นำความสวยงามมาให้เชยชมกันครับวันนี้ สบายๆนะครับ มิสเตอร์ชลไปไหนเจอของดีนะครับของสวยๆงามๆ ก็นำมาเผยแพร่แบ่งปันแบ่งกันเชยชมว่างั้นเถอะนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็จากไปด้วยภาพสวยๆของเจ้า Bangkok Star สีเหลืองนะครับ ต้นสวยๆต้นนี้เลย ทั้งสวยทั้งหอมครับ ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกัน ยังพอมีนะครับไม้รุ่นที่พร้อมให้ดอกเนี่ย ซึ่งไม้พวกนี้ครับ พอออกดอกมาปั๊บเนี่ย เรียกว่ายอดจำหน่ายเรียกว่าถล่มทลายเลยครับเพราะว่าเขาสวยจริงๆนะครับก็ ตอนนี้ก็เรียกว่าฤดูกาลของเขานะครับก็พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ จากไปด้วยภาพสวยๆงามๆของไม้กอนี้ครับ ห้าพัน ถึง หมื่น บาท